สวัสดีค่ะ วันนี้มาสอนทำตะกร้าจากแกนกระดาษทิชชู่ค่ะ ให้เราขีดเส้นแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ใช้กรรไกรตัดแบ่งครึ่งค่ะ จากนั้นเราก็บิดนะคะ บิดให้ตรงที่เป็นโค้งๆตรงขึ้นมาค่ะ ความยาวประมาณ 14 เซนนะคะ จากนั้นเราก็จะวัดช่องความยาว 1.5 เซนค่ะ ทั้งข้างบนข้างล่างนะคะ ช่องละ 1.5 เซนค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะใช้ไม้บรรทัดขีดเส้นค่ะ จากนั้นก็ใช้กรรไกรตัดตามเส้นที่เราขีดไว้ค่ะ เสร็จแล้วให้เราพับครึ่งค่ะ จากนั้นก็พับตรงปลายนะคะ เข้ามาตรงรอยพับตรงครึ่งค่ะ ทั้งสองข้างค่ะ เสร็จแล้วก็พับทบเข้าหากัน ได้ลักษณะแบบนี้นะคะ พับครึ่ง พับปลายเข้ามาตรงรอยพับครึ่งค่ะ ทั้งสองข้าง เสร็จแล้วก็พับทบเข้าหากัน บีบให้แบนค่ะ วิธีใส่นะคะ เราจะสวมลงไปแบบนี้ค่ะ จะทำเป็นสลับฟันปลานะคะ อันนี้ชี้ลงต่อไปเราก็จะใส่ขึ้นข้างบนค่ะ อันต่อไปเราก็จะเสียบลงข้างล่างค่ะ อันต่อไปก็เสียบขึ้นข้างบนสลับเป็นฟันปลาค่ะ แบบนี้นะคะ 1 เส้นจะใช้ทั้งหมด 30 อัน จะใช้ทั้งหมด 4 เส้นค่ะ เสร็จแล้วให้ทากาวตรงปลายนะคะ แล้วก็เอาเสียบเข้าไปแบบนี้ค่ะ เสียบเข้ามาหากันเป็นวงกลมนะคะ ทำเหมือนกันทั้ง 4 เส้น จากนั้นให้ทากาวค่ะ ทากาวจนรอบเลยนะคะ เอาวงที่ 2 ครอบลงไปค่ะ เสร็จแล้วเราก็กดลงไปให้กาวติดนะคะ จัดทรงให้ตรงค่ะ จากนั้นก็ทากาวต่อไปนะคะ เสร็จแล้วใส่วงที่ 3 ค่ะ กดลงไปให้แน่นๆค่ะ จากนั้นก็ทากาวแล้วก็ใส่วงที่ 4 ค่ะ วัดความกว้างของตะกร้าค่ะ จากนั้นก็วัดรัศมีครึ่งหนึ่งนะคะ โดยใช้วงเวียน แล้วก็ไปวาดลงในกระดาษแข็ง เสร็จแล้วก็ตัดค่ะ แล้วเราก็จะติดกาวตรงปลายแหลมนะคะของตะกร้า เสร็จแล้วก็วางทับลงไปบนวงกลมที่เราตัดไว้ค่ะ เสร็จแล้วกดให้แน่นค่ะ ต่อไปจะทำหูตะกร้า สานลักษณะเดียวกันเลยนะคะ ใช้ทั้งหมด 27 ชิ้นค่ะ เราจะทากาวบริเวณนี้นะคะ เสร็จแล้วก็เสียบเข้าไปค่ะ จากนั้นใช้ไม้หนีบหนีบไว้นะคะ อีกด้านหนึ่งใช้กรรไกรตัด เสร็จแล้วก็ใช้กาวทาให้ติดกันค่ะ อีกชิ้นหนึ่งที่อยู่ด้านล่างก็ทำเหมือนกันค่ะ เสร็จแล้วเราก็แหวกตรงกลางออก แล้วเราก็ทากาวค่ะ แล้วก็ทาบริเวณนี้นะคะ จากนั้นเราก็เสียบเข้าไปค่ะ แล้วก็บีบให้กระดาษติดกัน เสร็จแล้วก็ใช้ไม้หนีบหนีบไว้นะคะ รอให้กาวแห้งค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ลองทำดูนะคะ